แต่ผมว่าอันเนี้ยดูโอเคสุดละ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
หมายถึงผมเหรอ
ใช่
อะไรพี่กายอะไร
ไม่ หรือถ่ายไปอยู่อ่ะ
ถ่ายสิ่งเนี่ย เอ้า เอ้ยอะไรอ๋อแก่ ไม่อ้วนหรอก
ขอกินไหมคะ
พี่ป๊อตพี่ป๊อตครับ พี่ป๊อตป๊อตอ่าอ่า
พี่ป๊อต
ป๊อตอ่า
ในนี้ใครกินเค้กเยอะสุดครับ
ใครพี่สิงโต
ใช่เปล่า
พี่สิงโตกินเยอะมากเนี่ยเห็นบ้านเหลือแค่นี้
สามคนเนี้ยอย่าโกหก
เดียวนะ โอ้
อุ้ยหอมอุ้ยสวยไหมคะ
ปื้มทำไมปื้ม
แมลงตัวนั้นตัวนี้
ลูกครับพอดีผมเล่นเรื่อง Baker Boy ครับใช่ป่ะใช่อ่า
ครับ ตอนแรกลูกได้ยินว่า Baker Boy เป็นคนจนนะครับ เป็นคนที่ขอเงิน แต่จริงๆ Baker Boy คือ เชฟที่ทำขนมปังให้ นะครับ
อ่า
Baker กับ beggar ภาษาอังกฤษคนความหมายนะครับ Baker แปลว่าเชฟ Beggar แปลว่าคนจน ยากไหมครับ
อ่าไม่ออกเลย
โอเค
เออ
อะไรอ่ะ
ดูเตี้ยเลย
มันเหมือน throwback ไปอยู่
throwback อะไรอ่ะ
Like you remember like first year?
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
Now I got a little bit taller, so.
เออเสื้อไม่มีกระดุมกันเหรอคะเสื้อ
คือท่าเดิมกระดุมหายครับตอนท่าเดิม
ไปยังไงคะมันเป็นยังไงคะ
สี่ปีสี่ห้าปีก็อยู่อันนี้
เปลี่ยน ต้องเปลี่ยนบ้าง
ครับ
ไงก็จะ yes I do รักนี้ยังต้องสู้ นั้นมีเธอเป็นครู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับแบบ yes I'm fine ทำตัวดีๆทำความดีทีละแป๊บ